สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมารีแอคถ้าหนูรักพี่จะรักป่ะ <laughs> ตอมอรีแอค มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าชาวชนชนทั้งหลายมาแล้วจ้ากับคอนเทนต์GoyNattyDream ที่ซีนุนิวเขาไปทำการออกรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะเฮ้ยแกมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราต้องทำแบบเร่งด่วนเรารู้สึกว่าอยากดูมากๆเพราะว่ารายการเนี้ย channel เนี้ยเขาปังเขาเขาเลิศอะ get ปะเรารู้สึกว่าเราต้องดูเพราะว่าอะไรเพราะอยากเห็นสามสาวเตาะพี่ซีและก็เตาะนูนิวไม่รู้ว่าเขาจะเตาะกันได้ไหมแบบว่าอาจจะมีคนแบบห่วงการออกตัวแรงหรือเปล่าไม่แน่ใจเราต้องไปดูกันเลยดีกว่าว่าซีนุนิวกับGoyNattyDream เขาจะปะฉะดะกันขนาดไหนเพื่อการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ก่อนไปนะครับผมใครที่อยากแนะนำคลิปซีนุนิวอันไหนอีกแบบสั้นๆก็ได้หรือจะเป็นแบบยาวๆให้ตอมอมาไลฟ์เอาแบบปังๆนะแบบ <laughs> เบาหวานขึ้นตาอย่างเงี้ยไปแนะนำกันได้นะผมที่กลุ่มนี้เลยนะจ๊ะขึ้นให้แล้วนะครับผมไปแนะนำกันได้นะครับผม ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ คำพูดและการกระทำในคลิปนี้ได้รับการยินยอมจากทุกฝ่ายแล้วหากผู้ชมต้องการทำตามพฤติกรรมในคลิปต้องได้รับการยินยอมจากอีกฝ่ายก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ก้อยพี่นัตตี้พี่ดรีมในรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะ
ดีค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
เออ
วันนี้ผมพี่ก้อยพี่นัตตี้พี่ดรีมเราจะมาแกล้งเฮียกัน
อะไรอ่ะ
ผมจะแกล้งเป็นลม ไม่เคยทำแบบนี้เลย
เออ
แล้ววันนี้จะได้มาลองดูครับ
เนี่ยเหรอที่มาของชื่อคลิปที่ว่าหนูเป็นลมอะโลกคือหนูจะมาแกล้งเป็นลมไม่ได้เฮ้ย แต่ก็ดีเลยอยากจะรู้ว่าเฮียจะมีปฏิกิริยายังไงปะ
อยากเห็นมากว่า reaction เฮียจะเป็นยังไง
เนาะ
ก็ไม่รู้ผมจะโป๊ะก่อนไหมอ่ะแต่ก็
<laughs> ไม่แน่นะ
ต้องรอดูกันครับ
เฮียอาจจะจับผิดหนูออกก็ได้
ไปดีกว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถ้าหนูรักพี่จะรักป่ะ
<laughs>
แต่ไอ้ก้อยสีสีมึงอะดูเหมาะกับเขาจริงๆนะ เพราะว่าเขามาแบบน้ำเงินส้มใช่ไหม
เออจริงมันดูดูเป็นโทนเดียวกันได้อะ
เออ
คือถ้ามีซีนูนิวก้อยไปเป็นอะไรได้บ้างอะ
เป็นไรอ่ะ อืม
อุ้ย
ก้อย ไม่เป็นอะไร
เอางี้
อ่ะ
มึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาโอเคมึงออกมา
อยากอยู่ด้วยก็สีมันเหมาะคืองี้ปกติเนี่ยมันจะเป็นแค่ช่วงเวลาเดียวที่เราจะต้องจับคุณแยกกันแล้ว
มึงออกมา
เอา
ขึ้นรถคันนี้ก็จะต้องโสด
อ่า
อันนี้ไม่รู้อะไรเลยหนูเข้าใจอะไรก็คือมานั่งด้วยกันแล้วคือนั่งหลังสาม
แล้วพอมันรู้ตอนเนี้ยว่าต้องแยกกันมันโอเคไหม
ไม่ใช่หรือว่าก้อยนัตตี้ดีมแบบออกคนหนึ่งไหมล่ะอยู่
อุ้ย
เออ
ว้าย
คือเอางี้จริงๆมันได้เพราะว่าอะไรมันมีคนที่ดูเกินเหมือนไม่ค่อยได้เข้ากล้องอยู่แล้ว
เนี่ยแรง แรงนะ
จริงคือกูไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแบบ
เนี่ยดีมดูไม่ได้เข้ากล้องอ่ะ
มันพอมาก
ไม่มีที่มึงเอาเอามือหัวมาอย่างงี้
อ่ะเธอเข้ามาหน่อย เอางี้เอางี้เอางี้อยากรู้ว่าถ้าต้องอยู่คนเดียวอยากจะพูดถึงอีกฝั่งยังไง
ให้ลงมา คือเพราะว่าเวลาพวกคุณอยู่ด้วยกันสองคนตลอดอะพวกคุณก็จะไม่กล้าพูดถึงอีกคนนึงอย่างเต็มที่ไง
เออ
คิดว่าถ้าอยู่กับพวกคุณสามคนเนี่ยน่ากลัวอยู่เหมือนกัน
เออ
ก่อนก่อนก่อน
แต่ก็อย่างที่บอกว่าขึ้นรถคันนี้มันจะโสดแป๊บนึง
อ่า
ได้ไหมคะ
อืม
ได้ครับ
นะโอเค
ได้เลย
โอเค
ให้มักเน่ขึ้นก่อนให้กำลังใจน้องหน่อย
เอ้ยมักนี่ขึ้นก่อน
ก็หนูนิวถ้าเกิดอะไรรีบโทรหาเฮีย
เออเอาดิ
ไม่เกิดอะไร
พี่ซีนิวพี่ซีคิดว่าพวกเราทำอะไรหนูนิว
อ๋อไม่เกิดอะไร โอเคฝากด้วยฝากด้วย
ได้เลย
โอเคค่ะเดี๋ยวงั้นเจอกับหนูนิวคนแรกเลยไปจ้ะ
ไปค่ะ
เย้
ไปจ้า
พี่ซีลงไปแล้วอะ
ลงไปแล้วลงคนเดียวเลย
หนูนิว
วันนี้นะคะทุกคนจะไม่ใช่รายการถ้าหนูรับเป็นปกติ
ถูก
เรามีการแพงแขกรับเชิญเกิดขึ้น
ต้องคือเห็นเคยเจอคู่ซีหนูนิวมาแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเห็น moment ที่เขาได้ดูแลกันแบบใน moment extreme หน่อยจริงๆ
Extreme เลยนะ
เมื่อเช้าผมดีดมากแต่แบบพอเราจะแกล้งเป็นลมใช่ไหมเราก็ต้องแบบยิวตั้งแต่แรกว่า
ใช่ต้องซึมนิดนึง
เออแบบนิดนึงแล้วมันก็ต้อง drop energy ตัวเองลงเนี่ยแล้วเมื่อแล้วเมื่อกี้บนรถที่ก่อนมาผมก็บอกเฮียไปแล้วว่าปวดหัวปวดหัวนิดนึง
อะไร อะไรอะไรอะไร
เออ แล้วเราเคยเป็นลมมาก่อนไหมยังไม่เคยเลยใช่ปะ
ยังไม่เคยเลยครับอุ้ยแล้ววันนี้มันเป็นลมต่อหน้าเฮียอยากรู้อยากเห็น react เฮียเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะ
เพราะว่าฉันน่ะเห็นคลิปเขาสองคนนั้นในแบบติ๊กตง TikTok หรือว่า Facebook อะตลอดว่าคุณพี่ซีเนี่ยเขาดูแลคุณดีมาก
เออ ใช่ก็ด้วย
ดีดีมากเฮียดี
เขาเป็นคนโรแมนติกไหม
เฮ้ยขิงว่ะ
โรแมนติก
เนาะฉันรู้สึกว่าเขาดูโรแมนติกอะ
ขิงว่ะ
แล้วเราดูแลเขาไหมหรือเราจะเป็นทางแบบออดอ้อน
ก็มีดูแลเหมือนกันแต่ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นแบบฝ่ายอ้อนมากกว่าครับ
เออให้
อ๋อถนัดทางนี้อะเนาะเราเนาะเปย์ไหมเขาเปย์ไหม
ใช่
เป้อื้อหือที่สุด
อุ้ย
จริงเห
ครับ
ที่สุดหรอ
รอ
จริงๆผมกับเฮียคุยกันไว้ว่าถ้ายอดฟอร์ผมแบบขึ้นครบทุกหนึ่งแสนเราจะสลับกันพาไปเดทพอผมครบแสนแรกก็เป็นเฮียพาไปเดทและเฮียพาไปแบบ rooftop ของโรงแรม
แล้วในบรรดาการที่เขาเออดูแลเราทั้งหมดเราชอบไหนที่สุด
ถ้ากิจกรรมก็ล่าสุดเลยครับเชียงรายที่ไปมา
อุ้
ไม่ได้ชอบแค่ที่เนี่ยครับจริงๆชอบทั้งทริปเลยเพราะว่า
ย
อ่า
แบบเฮียพาไปหาครอบครัวด้วย
อ๋อน่ารัก
พาไปหาคุณพ่อคุณแม่
แล้วไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่มาแล้ว
ใช่ครับเรียบร้อย
เลิศเนาะ
คุณซีเขาเป็นคนคนเหนือฮะ
เออ
ใช่ครับเป็นคนเชียงรายเลย
ดูริวอุกับเมืองได้ไหม
พูดแล้วอะไรแป๊ดไปแป๊ดมา
อะไร
เดี๋ยวไปถามพี่ซี
ไม่แต่เฮียเขาพูดได้
มันมันมันมา
เฮียพูดไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกัน
เออยังก็พูดไม่ค่อยได้โอเคไม่แปลกใจแล้ว
ได้เรามาอยู่อย่ามาอยู่กรุงเทพนาน
ได้
อ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วรายการนี้เนี่ยเราจะต้อง
จริงๆ
เราต้องต่อเขาแต่
เอางี้เอางี้เอางี้เนี่ยมองสามคนเนี้ยนูนิวคิดว่าจะชอบใครมากที่สุด
เอางี้อยู่อยู่กับใครได้เอางี้ดีกว่าอยู่กับ
อยู่กับใครได้ต้องเลือก
อ๋อก็คือถามอย่างนี้เลย
ไม่ได้อ่ะอยากมีเป็นแบบแก๊งซีสหมดเลยอ่ะ
หนึ่งคนเลือกหนึ่งคนเลือกหนึ่งคน
แก๊งจีน
อยากเป็นแก๊งใช่ไหมเราจะไม่แบบเหงา
ใช่อยู่ด้วยกันแล้วเฮีย
ไม่ไม่แต่พี่อยากรู้ว่าเราจริงๆอ่ะนุนิวชอบคนแบบไหน
จริงๆชอบคนที่อายุมากกว่าครับ
อ่าแบบดูแลได้
โตกว่าหน่อยดูแลเราได้
หนูบอกเฮียก็ได้ลูก หนูบอกว่า ผมชอบเฮียครับ จบ จบเลย จบเป๋งเนาะถูกปะ
ใช่อยู่ด้วยแล้วแบบเราไม่อึดอัด
ได้
เป็นตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่
น่ะ มันก็ไม่อยู่คนเดียวปะ
อืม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 
ไหม
เป็นคนที่หึงหวงคนรักไหม
เออนั่นดิ
ดูดูจะหึงหวงนะ
โอ้ย จริงๆผมขี้หึงนะ
ใช่
เออ
ดูทรงออกเลย
สมมติว่าเรามีแฟนใช่ปะแล้วเราก็เดินเดินกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็มีคนมาแบบขอถ่ายรูปกับแฟนเราแล้วก็กอดแขน
นั่นนั่น ถ่ายรูปกับแฟนเรา คือใครเขาคือแฟนต้องเป็นดาราแหละ ถึงมีคนมาขอถ่ายรูปด้วย คือใครล่ะ กอดแขนโอ้มันมีอยู่คนเดียว คิดได้ไม่เกินจริง คิดได้ไม่ไกล
อืม
โอบอย่างเงี้ยเราโอเคปะ
ไม่โอเคอยู่แล้ว
แล้วเราแล้วเรา
จริงเหรอ
เราไหมอ่ะหรือเรานิ่ง
แสดงออกยังไงแล้วเราแสดงออกไง
ผมสายนิ่งแต่แบบจะมองด้วยสายตาแบบให้แฟนเรารู้ว่าแบบเราไม่โอเคนะ
เราสมมติว่ากล้องเนี่ยคือแฟน
เออ ไอ้
แฟนเรา
เรา
โอ้ก็นิ่งเลย
อุ้ยนิ่งเลยน่ากลัวอยู่นะ
อุ้ยก็โหดอยู่นะเพราะเขาปกติหน้าเขายิ้มตาเขา
โอ้กลัว
ใช่ปกติ
ยิ้มไง
แล้วพ่อ
พอนิ่งปุ๊บน่าจะรู้เลย
นูนิวตานิ่งคือแบบ
แล้วเขาขี้หึงเราได้ไหม
ก็จริงๆเราก็ชอบให้เขาหึงเหมือนกันครับ
เออมันก็รู้สึกว่าเขาเหวอ
มึงมึงสัมภาษณ์แฟนไม่เกินสัมภาษณ์คู่รักไม่เกินจริงแล้ว ไม่เกินจริง เขาบอกว่าโสดไม่ใช่เหรอคือรถคันนี้ต้องโสดไม่ใช่เหรออ๋อแบบไปอ๋อคือมันแบบไม่ปกติใช่ปะอ๋อเออเออได้ได้ได้
เออรู้สึกว่า
เนาะ
อืม
แบบแพงอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราแล้วอย่างพี่ซีนี่เคยหึงปะ
ก็มีแหละครับ <laughs> ก็หึงอยู่
แล้วเขาแสดงออกยังไงเขาพูดแบบประมาณไหน
เฮียก็จะแบบว่าจะแบบ <clears throat> แล้วก็มองด้วยสายตาแบบเซล
อ๋อแต่เขาที่เล่น
หรืออะไรประมาณนั้น
อ่
ทีจริงให้เราไม่อึดอัดเขาก็เป็น
แต่เขาก็คือสายใช้สายตาเหมือนกัน
า
inner คือเบาได้เบาอย่างเงี้ย
เราได้บ้าเออ
inner เออ
เออ
inner เบาได้
แต่ตอนนี้อยากรู้ว่าพอนุนิวเป็นลมอ่ะคิดว่าเขาจะทำยังไง
เออ
เฮ้ยน่าจะตกใจเลยครับเขาไม่เคยเป็นลมมาให้เฮียเห็นมาก่อน
ก็ไม่รู้เขาจะรับมือยังไงด้วยใช่ไหม
อืม
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องให้นุนิวไปเตรียมตัวนุนิวลองลองทำตัวเหมือนจะเป็นลมให้ดูหน่อย
อุ้ยแก
แบบโอ๊ย
ซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อมซ้อม
รู้สึก
ซ้อม
ซ้อมซ้อม
อยู่ดีๆก็หน้ามืด
จริงๆเริ่มอย่างนี้ก่อน
อะไรเริ่มอย่างนี้ก่อนนะเนาะ
เริ่ม
เออ <laughs> เริ่มไม่ไหวเล่นไม่ไหว
เดี๋ยวพอลงรถไปนุนิวต้องเริ่มเลยนะอาการเริ่มไม่
ไม่เสียแรงจากนายเอกซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเออลูกติดคูก้ามันปัง
ดี
ก็เดี๋ยวบอกว่าตรงนี้มันร้อนม
เริ่มแบบเริ่มไม่โอเค
เริ่มแบบเหนื่อยแล้วร้อนอะไรอย่าง
าก
อืม
เงี้ย
ได้เลย
ความหวังทั้งหมดฝากไว้ที่นูนิวนะ
วันนี้เรามาเป็นแก๊ง
เรามาเป็นทีมเรามาเป็น
เออเป็น
เรารวมพลัง
ทีม
ทีม
เรามา
ก่อนที่จะปล่อยนูนิวลงไป
รวมพลังรวมพลัง
เรามารวมหัวกันแกล้งเฮียกันเถอะ
เออ เอ้อโอ้โหตัวต้องตัวตีอะไรลูกฉัน
โอเคเจอกัน
ใช่ ตามนั้นค่ะ
เมื่อตัวเล็กของเราลงไปแล้วเออ
ใช่ หลังจากนี้จะเป็นพี่ซี
เออ อย่างที่บอกเขาพอพี่ซีขึ้นมาก็ต้องเลือกหนึ่งคนไปนั่งข้างหลังฉันมั่นใจว่าเขาเลือกฉันแน่นอน
ฉันก็มั่นใจว่าเขาเลือกฉัน
เออ
เดี๋ยวพวกเธอเอาอะไรมามั่นใจก่อนไหนมีตัวช่วยแล้วนะ
อ้าวแขกของแล้ว
ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่ม
สูตรเข้มข้นพิเศษ
Fresh and เราอะใช้มาตั้งแต่ที่บ้านแล้วเพราะ
ถูก
ถูกต้อง
ฉะนั้นกลิ่นก็คืออยู่ทั้งวันแน่นอนนะคะ
คือหอมหวน
จริงแต่บอกเลยว่าเขาหอมตลอดวันเพราะว่าเราขยับตัวนิดนึงเนี่ยน้ำหอมก็จะแตกตัวออกมาแล้วก็คืนความสดชื่นตลอดทั้งวันไปเลย
ว้าว
ใช่แล้วแต่บอกเลยว่าแต่ละคนแต่ละกลิ่นไม่เหมือนกันนะฉันมั่นใจในกลิ่นของฉันกลิ่นฉันคือ
ของเธอกลิ่นอะไร
Amorous เป็นกลิ่นแบบเย้ายวนเวลาพูดกับพี่ซีต้อง
ว้าว
อย่างนี้นะ
แต่ถ้าไม่อยากมี character เย้ายวนแต่ว่าอยากมีเสน่ห์รู้สึกน่าหลงใหล
เออ
ให้ใช้สีนี้ค่ะสีม่วง a rolling
เออเอา ruling
คุณดีมคุณดีมคุณกินอะไร
ของฉันเนี่ยแบบอ่อนหวาน
อ่า
ชื่อว่า Dearly
เดี๋ยว
เป็นที่รักกับมึง
ถูกต้อง
ดมแล้วแบบอุ้ยรัก
ก็คือพี่ซีขึ้นมาต้องเรียกกูว่าที่รักละ
เออเบอร์นั้นเลยนะ
อุ๊ย
แต่ว่าขอบอกก่อนว่าเขานะคะไม่ได้หอมทั่วไปบอกเลยว่าคุณภาพกลิ่นเขาดีมาก
แรงนะ
แล้ว Fresh and Soft ตัวนี้เนี่ยนะคะนอกจากเขาจะให้กลิ่นหอมแล้วเนี่ยเขายังช่วยปกป้องกลิ่นอับกลิ่นอาหารแล้วก็กลิ่นเหงื่อด้วยซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเราใช้ชีวิตทั้งวันอะมันจะมีกลิ่นนู่นกลิ่นนี่มาเต็มไปหมดนี่คือปกป้องได้เลย
อืม ถูกต้อง
และที่สำคัญอ่ะผ้าเขานุ่มฟูลื่นรีดง่ายมากๆ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะเพราะว่า
เออ ใช่
ถ้าสมมติว่ารีดยากมันจะทำให้ผ้ามึงอะดูไม่เนียบอะแต่ว่าพออันนี้เนี่ยนะคะรีดปุ๊บเรียบปับเลิศ
อ่า
ใช
เออแล้ว
ที่สุด
่
เขาก็อย่างที่บอกมีสามกลิ่นคุณอยากจะเป็นทางไหนคุณอยากจะเย้ายวนอยากจะมีเสน่ห์หรือว่าจะอยากจะหวานหวานใสๆคุณก็ไป
เออคุณก็เลือก
หรือคุณอ่ะ
เลย
ให้เหมาะกับ
จะซื้อมาทั้งสามสีแล้วก็แล้วแต่ละวัน character ไม่เหมือนกัน
เอ
ถูกต้องเพราะว่าเขาหาซื้อง่ายมากค่ะทุกคน
อ เขาขายของเก่งเนาะ
ซื้อที่ไหนบ้างคะ
หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าเลยไม่ว่าจะเป็นท็อปโลตัส
เออ ฟู้ดแลนด์ซูรุฮะหรือว่าร้านค้าทั่วไปก็ยังมี
เออแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะคะสามารถเข้าไปดูที่แคปชั่นเลยนะคะแปะลิงก์ไว้ให้ตุ้งตุงตุ้งตุง
เอ
เออ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
อสั่งซื้อไปเลยส่งถึงบ้าน
ซื้อออนไลน์ช่วง เจ็ดจุดเจ็ด แปดจุดแปด ลดสุดๆดีที่สุด
จริง
เป็นเอาพูดจริงๆเป็นอะไรที่เราต้องใช้เป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ทุกคนคะฝาก Fresh and Soft ด้วย
เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ซีจะเลือกใครนะคะไปกัน
อุ๊ยใครอ่ะพี่เลือกใครนัตตี้ปะ
ในขณะที่เขาเผาคุณเนี่ยเขาก็
อันนี้คือเริ่มเลยเหรอฮะ
เอาเลยในขณะที่เขาเผาคุณเขาก็ชื่นชมคุณไปด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันละกันว่าคุณจะพูดเหมือนเขาไหมหรือมันยังไ
เฮ้ยมา
เอ
ง
ได้เลย
อคือพอคุณขึ้นรถนะคุณจะต้องโสดแป๊บนึงนะคะ
เนาะ
เข้าขึ้นรถมาก็ส่วนเดี๋ยวออกรถไปก็ปกติเหมือนเดิมได้
เออ
อุ๊ย น้องก็โสดอยู่แล้วปะเออ
แสดงว่าเราไปส่ง
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไร
เออ
ได้เลย
ซึ่งเดี๋ยวจะมีหนึ่งคนที่ลงไปนั่งหลังรถกับคุณ
ถ้าให้เลือกเลยคุณจะเลือกใครถ้าต้องนั่งกับ
เออ
ถ้าให้เลือก
กับ
ใครเข้าทางสุดอืม
เลย
เขาสู้ตาเนาะ
เออ
ก้อยครับ
อุ๊ย
เพราะอะไร
แต้มต่อเราเคยเจอกับซีมาก่อนเราเล่นซีรีส์ด้วย
ใช่เราเคยเจอ
กูกูก็เคยเจอเขาไม่เห็นเลือกกู
กัน
กูเจอกันนานกว่า
เจอเคยทำงานด้วย
เคยอันเนี้ย
ใช
กัน
เคยเจอเค่ยเจอเราต้องเลือกคนที่ไม่เคยเจอ
เอาจริงดีเมื่อเคยเจอ
เออ
โกหกปะเนี่ย
ไม่ได้โกหกเจอที่เดอะสตรีททำเอ็มวี
อ๋อ
อ๋อเป็นเพื่อน
ไม่
ใช
คือ
่
เห็นไหมพี่ซีตัดมันออกไปเลยค่ะ
คือตอนนั้นน่ะเราไม่ได้ทำความรู้จักกันว่าแบบฮัลโหลชื่ออะไร
ยังไม่ได้ทักไม่ได้ทำความรู้จักกัน
มึงไปทำงานเดือดกับใคร
เออไปกับใครดีม
แต่แต่แป๊บนึงนะ มึงลงไปค่ะ กูจะไปนั่งข้างหลัง
อ่ามึงมึงย้ายมามึงย้ายมา
เออโอเคค่ะได้ค่ะ
พี่ซีดูเป็นคนแบบ
ครับ
คำคามเนาะ
นิ่งๆอ่ะ
ดู stable ดูแบบว่าน่าเชื่อถือ
เออ สุขุม
แล้วก็ดูแลได้อะดีไปหมด
ก็ ก็บางเวลาครับบางเวลา
มี moment แบบซนๆ เจ้าชู้ไหมอะ
ชื่อด้อมเลยสับสน
อ๋อเออใช่
เออ
มาจากซีกับนูนิว
จริงๆก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีความโกะมีความเดอๆดาๆอยู่
หรอ
คนภายนอกอาจจะมองว่าซีแบบ
นิ่ง
หน้าแบบนิ่งๆดูแบบยิงๆหน้าดูดุไงรู้จักจริงๆแล้วแบบดูแบบโง่
เออ
ไม่เขาเรียกสนุกสนานโว้ย
<laughs> เหมือนดัด
ใช่
สเปคคุณเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงคะ
เออสเปค
สเปคนูนิวครับ ยอกยอกยอก
แก นี่ไง มันไม่เกินจริง มันไม่เกินจริง ฉันบอกแล้ว มันไม่เกินจริง เดาได้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสเปคเนี่ย มันคนนั้นเขาค่อยปักแข็งแต่คนนี้เขาบอกตรงไง เป็นคนพูดตรง
เมื่อก่อนอะมีสเปคแต่ตอนนี้ไม่มีเลยเพราะรู้สึกว่าโตขึ้นแล้วรู้สึกว่าไม่ได้มีสเปคตายตัวแต่
ๆใช่
อื
ขอให้คนนั้นแบบว่าเป็นตัวของตัวเองอะการที่เราไม่เป็นตัวของตัวเองแต่แรกเนี่ยวันหนึ่งสุดท้ายคุณก็ต้องเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วเราจะรู้ตอนหลังอะไรอย่างเงี้ย
ม
อืมคุณเป็นแฟนสายไหนเวลาคุณมีแฟนนะสายดูแลหรือสายนิ่ง
อืม
เราว่าเราว่าดูแลครบรถครับไม่เบื่อแน่นอน
ซึน
เขาบอกว่าคุณเนี่ย จริงๆแล้วมีความขี้หึงอยู่ประมาณหนึ่งเขามีคนบอกมา
มีมีแต่ไม่ได้ขี้หึงขนาดนั้นครับใช้คำว่าห่วงดีกว่า
เออ
ๆอ้าวห่วง
อ๋อห่วงห่วง
อีอีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ฟิวผู้ใหญ่หงเด็ก
อ่า
โอ้ไม่ใช่
เวลาที่
สมมติว่า
สมมติ นะ นุก้อย
นุก้อย
ใช่
คุยกับเพื่อนผู้ชายเยอะเล่นถึงเนื้อถึงตัว
เออ
อืม
ไม่พูดนะเราจะแบบ
อุ้ยกลางขึ้นเลย
อุ้ยเออกะ
แล้วไอ้อย่างงี้คือเขาต้องงอ
ไม่ไม่ได้โกรธขนาดนั้นเราแค่แบบ
นิ่ง
เซ็งๆเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยไปคุยกันว่าเอ้ยทำไม
อ่
อ่
เพราะอะไรอะไร
า
าใส่ผู้ใหญ่ใส่
เมื่อก่อนเป็นคนแบบจัดการตัวเองเสร็จแล้วก็มีแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่า มันก็ต้องสบายใจกับตัวเองด้วยไง
อืม
เขาคุยดีกว่าคนเรามันมีเพื่อนผู้หญิงผู้ชายไม่เท่ากันหรอก
อ่
ๆอืมอืม
เราต้องยอมรับแปลว่าถ้าคุณเอาคนนั้นเป็นแฟนแล้วคุณต้องยอมรับในสิ่งที่เขามีเพื่อนผู้ชายเยอะหรือเพื่อนผู้หญิง
า เออ
อืมอืม
เยอะอะไร
แล้วเขาไปเที่ยวได้ไหม
ได้
แล้วเราเที่ยวไหม
ผมตอนนี้ไม่ค่อยได้เที่ยวแต่ก็อยากไปฮะ
อยากไปเหรอ
ตอนนี้ทำแต่งานเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่
คุณชอบเที่ยวอะไรที่สุดถ้าคุณจะต้องพาแฟนไป
เที่ยวมากสุด เพิ่งไปภูเขามาฮะถ้าตอนนี้ก็ตอบเป็นทะเลครับผม
อ่าไปทะเล
อ๋อโอเค คุณเป็นคนเหนือใช่ไหมคะ
ภูเขาก็อยากไป เป็นคนเหนือเจ้า
คนเหนือ
เชียงรายเจ้า
อู้บอกค่อยจ้างอู้บอกค่อยหูเรื่องแล้วก็
อู้บอกใครหูเรื่อง
เวลาอู้ก็แปดไปแปดมาเพื่อนก็เลยแบบ
แป๊ดไป
แปลว่าอะไรนะแปลว่า
แปลแปลว่าอะไร
พูดไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรพูดไทยคำอู้เมืองกำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋
ก็เลยแบบว่า
อ๋อ
อ
เออเพื่อนก็บอก
อุ้ยแสดงว่าคุณเรียวเขาจำได้นะ
มีคนบอกมาว่าคุณเป็นคนเปย์มาก
นั่นน่ะสิ
เออ
ความรัก
คุณเอาเงินไป
ไม่เกินจริง
เปย์ไหมคุณเปย์
ทำอะไรเออ
จริงหรือเปล่า
ไหม
โน้มไปที่เปย์
แสนหนึ่งก็ให้ทีแสนหนึ่งให้ทีแสนหนึ่งให้ที
เขาทำงานได้แล้ว
โอ้ยไม่ได้มีแฟนรวยเหมือนใครนะ
อ๋อ
ว้าย โดนแซวแล้ว
เนี่ยดูนะคลิปอะไรนะแต่งงานแต่งงานอะไร
เออเขาทำกันบ้านมา
คุณคลั่งรักไหมคะพี่ซี
อุ๊ยล่าสุดออกคอนเสิร์ตยอมรับว่าคลั่งรัก
อุ้ย
จริงเหรอยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
จริงจริง
จริงๆปกติไม่เคยยอมรับเลยว่าคลั่งรัก เรารู้สึกว่าเราเต็มที่เรารู้สึกว่าดีกับใครเนี่ยเราก็อยากเต็มที่แล้วก็เป็นที่สบายใจให้กัน
หรอ
งั้นเอางี้ดีกว่า ให้เผานุนิวสักเรื่องสิว่า
เผานุนิว
เป็นแบบมุมที่คนอื่นไม่รู้
แล้ว แล้วหนูนิวเผาอะไรเฮีย
ไม่บอก เราก็จะแบบรักกัน
คงเป็นเรื่องหนึ่งที่แบบชอบแบบมานัวเนียมากขี้อ้อนอยู่แล้วฮะ skinship อยู่แล้ว แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เจอกันทุกวันเนี่ยหนูว่าชอบเหยียบรองเท้าเฮียเหยียบส้นเท้าบ้างเหยียบปลายเท้าบ้างเหยียบจนเหยียบจนรู้สึกแบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรจนจนสุดท้ายแบบเงียบ
ฮะ
ไม่ก็เขาอยากจะแบบ
อ๋อ ก็เขาไม่อยู่ใกล้ไงพ่อ
มันก็เลยแบบ
ไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องบังเอิญ
อ๋อ
บังเอิญ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะปล่อยเขาลงไปแล้วไปทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คือการแข่งขันแบบความรู้ใจ ใช่ว่าจะรู้ใจกันแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมคืออะไรค่ะ
ฉันไม่อยากคิดถึงความเล่นใหญ่ของสามสาวนี่เลยว่าว้ายว้ายอย่างเงี้ยว้ายนี่นี่ว้ายเป็นไรล่ะอะไรอย่างเงี้ยฉันคาดหวังแล้วนะ
ไปครับ
เออ เออเออเออซ้อม
ตอนนี้นะคะเดินลงมานูดีพลังงานใหญ่มาก เป็นพลังงานแบบเฮ้ยเขาเป็นอะไรเปล่าใช่คือเขาเริ่มแล้วใช่ดีมนะถ้ากูเป็นลมมึงช่วยกูปะ
ช่วยตัวเองได้
ถ้าเป็นลมเป็นแบบนี้แล้วถ้าเป็นแรงอะทุกคนทุกคน
เออ
ทุกคนทุกคนแบบเหมือนมันกดดันเราใช่ไหมเฮ้ยเอามึงแบบอะไรเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้เดี๋ยว
เออ
หลอก
bro
ช่วยช่วยเดี๋ยวพอยืนเนี่ยให้หนูดิวยืนอยู่เนี่ยอีกห้าคนมึงเอาไปยืนตรงไหนนิวนะ
ฉันคิดว่าเฮียอาจจะไม่ให้นุ่นนิวยืนตรงแดดนะอันนี้เดานะ
ทำไมเป็นกู
แล้วมึงเคยเห็นกูเป็นลมจริงป่ะแต่ไม่มีใครช่วยเพราะแต่มึงแย่งจริง
ถ้ามึงแย่งซีนกูงมากโอเคค่ะเจอกัน
ไหวไหมลูกไหวบ่คือคือ
เออเออเอาแล้ว
มันแสงคนละแสงปะ
งั้นงั้นขอคนกลางแดดนิดเดียว
คนกลางแดดแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ
แสงมันไม่ได้ใช่ปะโอเค
Holiday Sculpture ใช่ปะ
น้องร้อนอะ
โอ้ยสบาย
โอเค พร้อมพร้อมมากิจกรรมที่เราทำวันนี้ จะเป็นการทายใจคุณสองคน
ครับ
เราอยู่หน้า Holiday Sculpture เป็นแบบที่ถ่ายรูป
ซึ่งที่ถ่ายรูปอันนี้คือชิคมากสุดปัง
ของคุณพีสาริสอ่ะขึ้นรูปไปพี่สาริส
รูปออกมาดูสวยจริง เดี๋ยววันนี้จะ
คู่อริเก่าก้อยในฮอร์โมนนี่ ปลอม เปลือกนะเออจำได้ปะ
ให้ลูกทั้งสองคนกลับบ้านกติกาคือยังไงคะ
เออ เดี๋ยวเนี่ยจะให้เข้าไปทีละคน แล้วดูว่าคุณสองคนน่ะ ใจตรงกันแบบทำท่าเดียวกันไหมมีทั้งหมดสี่
ให้หมด
act ด้วยกันห้ามเตรียมนะจ๊ะห้ามเตรียมนะคะ
เออ ห้ามเตรียมห้ามเตรียม
ยังไม่ได้เตรียมเลยยังไม่รู้เลยว่าทำยังไง
ห้ามเตรียมเดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้พี่สีเข้าไปก่อน
ใช้โพสไปเลยสี่ท่าตึ้ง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 
ไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวมาดูว่าจะมีอันไหนที่ตรงกันบ้าง
สี่ท่า
เออแล้วท่าไหนที่ตรง
เออ
เออเจาะ
โอเคใครทำทางใครทำอะไรอีก
ใครทำทาง
ถ้าพร้อมแล้วพี่สี่ลุยเลยค่ะเชิญค่ะ
โอ้ ย
โอเคครับผมแล้วก็กดแคมเฮียตรงนี้
สี่ท่านะพี่สี่นะ
เออ
เออ
เอ้ยเฮ้ยท่าอะไรดีท่าอะไรดี
ร้อนอ่ะ
ไปลุยไปลุยท่าไป โอ้แต่วันนี้แดดร้อนใช่ไหมเลยได้เลยอ่ะ
เรียบร้อย โอเค
โอเค
อ๋อต้องสแกน
อุ้ยห้ามดู
โอ้ยตกใจ
เกือบปิดไม่ทัน
แก ฉันว่าลูกฉันเป็นลมแล้ว อันนี้แค่แค่แค่ห้ามดูรูปนะ
เห็น
โอเค
เอ๊ะ
เฮียเชื่อใจหนูว่าหนูจะทำท่าเหมือนเฮียเพราะเฮียทำท่าเหมือนหนู
ผมก็ทำท่าเหมือนเฮีย
ห้ามเตรียมนะ
เออ
ไม่ได้เตรียมเลย
มีส่งซีทางตาหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่ได้ทำครับ
ปิดบ้านเลยปิดบ้านนะ
เลย
สู้ๆนะ
โอเค
นี่นะคะลูกของพี่ซ
ลูกของพี่ซี
ี
โอ้
ถ้าเสร็จแล้วบอกนะ
โอ้ไปผิดแล้ว
acting หนูนี่ของเขาของพี่ซีเยอะของพี่ซีนี่มีขยับแบบกึกกัก
เออ
ใช่ใช่
กึกกัก
น้องนั่งนิ่งมากเลยอ่ะไม่เหมือนกันแน่เลยอ่ะ
ยังไม่รู้
คือแดดแรงไม่ไหวอ่ะ
จะเล่นอย่างเนี้ย
คิวหมดแล้ว
เออแชะ
มาดูกันนะครับว่า หนูจะทำท่าเหมือนเฮียหรือเปล่าแต่เชื่ออย่างไรสี่ลูกต้องเหมือนหนึ่งอ่ะ
อุ้ยปีนออกมาแล้วปีนออกมาแล้ว
ดูได้ดูได้ อ่ะหนูยก
เดี๋ยวเราโชว์พร้อมกันดีกว่า
เดี๋ยวดูขอดูนี้ก่อนแป๊บนึงนะว้ายว้ายอะไรฉันก็ต้องดูแป๊บนึงแป๊บนึง
เชื่ออย่างไรสี่ลูกต้องเหมือนหนึ่งอ่ะ
อุ้ยปีนออกมาแล้วปีนออกมาแล้ว
ดูได้ดูได้ อ่ะหนูยก
เดี๋ยวเราโชว์พร้อมกันดีกว่า
เอ้ยสองนิ้วนี่ถือว่าได้ปะสองนิ้วถือว่าได้เอ้ยรูปรูปนั่งเฉยๆก็ถือว่าได้เออได้ เฮ้ยแกฉันตื่นเต้นอะทุกคนทุกคนตอนทุกคนดูตอนแรกทุกคนตื่นเต้นอย่างนี้ปะ
เหมือนไหมอ่ะ
เหมือน
มีมีเหมือนมีเหมือนมีเหมือนเหมือนไป
มีเหมือน
เหมือนอยู่นะ
ครึ่งอ่ะ
ไม่เท่าไหร่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
แล้วเราใส่ตู้
ไหวไหมลูกเพราะมันร้อนนะมึงเลย
เพราะว่าเขา
อ่ะสลับสลับถือของตัวเองนะอ่ะไป
อันนี้ของเฮียใช่ไหมฮะ
อ่ะของเฮียอันนี้ของน้อง
ท่าแรกก็เป็นท่าแมวครับผมเหมียวเหมียวครับผมแล้วก็น้องก็ชอบทำท่ารักปากจู
อันนี้อุ้ยน่าจะ
อ่า
ใช่แล้วท่านี้ก็คือไอ้คนน่ารัก
เออ
สู้ๆอะไรเงี้ยตาตีนี่คือทำตอนถ่ายภาพเงี้ย
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วทุกคน
อ่า
เออก็เลย cover น้องมาหมด
ทำตาตีทำตาตี
ไหวไหมลูก
เลย
ถ้าเอา
พูดแบบเดียวเอาดูดิพูดแบบเดียว
หรือว่า หรือว่ามึงเบรกแป๊บนึงไหมให้น้องกินน้ำก่อน
เดี๋ยวกางร่มก่อน
อ่ะได้ได้ได้
กูว่าไม่ไหวแล้วมั้ง
ก็
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยค่อยมาเก็บอีกรอบไหม
ได้อยู่ครับ
อ่ะงั้นงั้นน้องพูดนี้ให้เสร็จก่อน
หล่อเลย อันนี้เก๊กหล่อครับแบบปกติก็อยู่กับเฮียก็ทำท่านี้
ใช่เฮียจะทำ
สองนิ้ววันนี้คิดว่าเฮียน่าต้องทำแน่ๆวันนี้ก็ผมไม่
อ่าก็เลยทำ
เออก็มีก็มี
ไอ้ตรงไอ้ตรง
ถือว่าผ่านนะถือว่าผ่านไหม
แก ฉันไม่มีสมาธิ
ยิ่งกว่าผ่านอีก
อืม
อืม
ได้ครับ
แล้วหรือเราจบ
เป็นไรปะเนี่ย
จบเลย
แป๊บนึงให้ให้กูว่าให้น้อง
แบบ
เออให้น้องพักก่อนอ่ะงั้นให้น้อง
ไปกินน้ำแล้ว
เป็นหัวเหรอ
พัก ไปไหมกินน้ำไหมอ่ะกินน้ำไม่เอา
เอาก็ให้พี่
แป๊บนึง
ซื้อ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ยาไหมล่ะ
น้ำอ่ะ
ถ่ายอ่ะงั้นเงินขัดไปรอบนึงก่อน
เอาเข้าไปคำ
น้องว่าจะสั่น เพราะว่าตั้งแต่บนรถแล้วน้องดูแบบว่า
ใช่ใช่
โอเคโอเค
เดี๋ยวอันนี้นะนะ แกน้องกำลังเป็นลมก็เติมน้ำอยู่นั้นเดี๋ยวน้องก็เป็นลมไม่ได้หรอกอ้ายโอ้ยฉันลุ้นนะ
บอกแล้วกินหมูปิ้งในรถไม่กินหมูปิ้งไง
ไม่หิวอ่ะ
กินไหมตอนนี้น้องให้น้องให้เลี้ยงมาให้
โอ้ย เฮีย take care อะ
ถ่ายต่อถ่ายต่อเลยก็ได้ครับ
โอเค จริงเหรอ
ไหวไหมลูกเอา
โอเคจริงๆมันมีสองอีกอีกสองสามคำถามแล้วเดี๋ยวเสร็จ
ไหว
แ
ละ
เอออีกเดียว
ก
ได้
โอเคมาอีกทีนึง
โอเคโอเคโอเค
น้องบอกว่าโอเค
เพราะว่า
แล้วคือ
โอเคมา
ห้าสี่สามสองโอเคแปลว่าใจตรงกันจริงๆสอง
ถูกต้อง อยากถามสองคนแหละเพราะว่าจริงๆยังไม่ได้สัมภาษณ์คู่
เออ
มีอะไรที่แบบ
ทำไมฉันรู้สึกเวียนหัวเหมือน
เป็นห่วงกันไหม
เออหรือว่าไม่เคยบอกกันเลยแต่
ฉันจะเป็นลมเลย
เออ
ว่ามีโอกาสวันนี้แหละเป็นโอกาส
โอ้โห
โอ้ยน้องน้องแสดงดี
ดีแล้วบอกกันซะหน่อย
จริงๆเราบอกกันแบบเกือบทุกอย่างเลยเนาะ
มากเลยอ่ะ
เออ
ไหวปะเนี่ย ทำไมดูซึมมา
ได้อยู่
นี่นี่บอกว่า
แดดมันร้อนลูก
ไม่ไหวแล้วค่ะพี่
หาหลบแดดปะ
เริ่มตัวชาแล้ว
ได้ต่อค่ะพี่
เป็นห่วงเนี่ยเป็นห่วงตอนนี้เนี่ย
โอ้
ไหวไหม
ได
ย
้
อ่า
ฝากผลงานของคู่เลยดีกว่า
อ่ะพี่ซีฝากหน่อย
ฝากผลงาน
ต้องแล้วนะคุณ
ฝากผลงานหน่อย
แล้ว
นิว
ครับผมก็
อ่ะมา
จะจบแล้ว
ฝากด้วยนะครับซีโนนิวนะครับ
คุณจะล้ม
ไปพักว่า
ได้
ไปนั่งมา
โอเค
ครับให้จบเลย
ผลงานของซีกับนุ
ครับ มา
ผลงานของเฮ้ยโอ้ยยังเครียด
กูบอกเลยมึงมึงมึงอย่ามุงอย่ามุงเอาเอา
ไม่จะหลบเลย
ไม่
โอ้
เอา
ย
ขอขอ
มียาดมไหม
โอ้ยขนลุกอ่ะ
มียาดมไหมคะมีค่ะไม่นะอันนะโอเค
ไหวปะเนี่ย
ได้
น้ำน้อง
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะให้พี่ให้ก่อน
ไม่ขนลุกเลย
เอาทุกคน
เป็นไรอ่ะไม่ไหวหรอ
มีพัก
มึนหัว
เหนื่อยหรอ
กินข้าวไหมอ่ะ
โอ้ยเฮียน่ารักมาก
โอ้ยจะร้องไห้ไหมอ่ะน้ำตาคลอไหมอ่ะ
มึนหัว
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวไม่เป็นไร
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเลยเข้าใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
เนียนกันทุกคน
เพราะว่าอากาศมันร้อนไม่เป็นไรลูก
<laughs> กูไปเที่ยวกูตีทุกคนแล้วเนี่ยกูไล่ต่อยเลยแล้วกู
ร้องไห้ เดี๋ยวร้องไห้ตามนะ ฮึบ ฮึบ
ฮึบ
ฮึบ
แล้วเขาจะเฉลยยังไงฉันอยากรู้ แล้วก็ต้องกินยาจริงด้วยลูกฉัน
แต่หน้าดีขึ้นแล้วดีขึ้นลงขึ้นนะ
อ๋อโอ้ย
เฮ้ยยิ้มได้ละ
โอเคไหม
ยิ้มได้ละ
ได้แล้ว
ถือว่าพี่ซีแบบว่า
โอเค
โอ้ยซีน่ารักมากเลยโอ้ยแกโอ้ยมีการตบเลยอ่ะโอ้ยยิ้มได้ละยิ้มได้ละอย่างเงี้ย
ดูแลนุนิวดีจริงๆ
อืม
นะคะ
ว่า
<laughs> ลูกกูโดนเลย
เฮ้ยเขายังงงอยู่เลย
แกล้งเหรอ
พี่ซี มึงต้องเห็นหน้าพี่ซีเว้ยพี่ซีทำได้อย่างเงี้ย
มาอยู่ใกล้ๆกันดีกว่ามาอยู่ใกล้ๆกันดีกว่ามาอยู่ใกล้ๆกัน
เออ เออ
เราสองคนไม่เกี่ยวนะนุ้ยพูดเลย
โอ้โหแกล้งแรงมาก
เอ้ย
หนึ่งสองสามเย้
เราก็ โอเค
กดไหมกดไหมกดไหม
ไม่จะเป็นห่วงไงไม่โกรธ
เป็นห่วง ไม่มีถ้าเป็นจริงคือเป็นจริงแล้ว
เฮ้ยมันโกรธเลย
ไม่งอน
เป็นมากมันโกรธเลยอะโกรธปะเนี่ย
เฮ้ยเขางอนมาเนี่ย
ไม่โกรธไม่โกรธ
โอ้โหขอโทษอยาก
ได้
อยาก
ไม่โกรธไม่โกรธ
โอ้ย
จริงนะ
จริงๆไม่โกรธจริงๆ
อืมไม่โกรธ
โอ้โอ้โอ้
ไม่โกรธ
น่ารัก
หนูไม่โกรธเฮียเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าดมมือได้ดมมือแล้วเนี่ย
ไม่โกรธหมด
โกรธเรื่องอะไร
กดทำไมอ่ะ
พี่จีทำอะไรอ่ะ
มีอะไรให้โกรธอ่ะโอ้ยไม่ต้องมาแกล้งเลย
เขาจะแกล้งกันเราตามไม่ทันไง
ใช่เขาแกล้งกันบ่อยช่วงนี้มีผลงานอะไรให้ฝากแบบเป็นทางการอีกทีนึง
ติดตามทางไหนได้บ้าง
เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมกับเฮียเราวางแผนกันว่าเราจะเปิดช่อง YouTube ครับ
ใช่จะเปิด
แรงมากจะมาช่วยยูทูบด้วยแก
มีชื่อช่องยังมีชื่อช่องยัง
อาจจะแบบอาจจะเปิดด้วยกันหรือว่าอาจจะแยกกันแต่คอนเทนต์อาจจะมีแบบ
ยังไม่มีเลย
มาอยู่ด้วย
อืม
มาอยู่ด้วยกันบ้าง
กัน
อ๋อคอนเทนต์แยก
ตามคอนเทนต์เพื่อที่จะแบบดังกว่าก้อนนัตตี้ดรีม
อุ้ย
อุ๊ย
แรงมากเลยไม่
อันนี้คือพี่ของอีกแล้วเอาเราไปออกด้วยไปจะได้แบบไปด้วยกัน
เออ
แต่ว่าตามอินสตาแกรมไว้ก่อนนะเผื่อเขาแบบตั้งช่องมีชื่อกันเมื่อไหร่ก็จะได้ไปกด subscribe กันได้
ตึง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 ได้เลย
อ่าเดี๋ยวขึ้นช่องทางไว้ให้นะคะ
โอเค
ครับแล้ว
ฝากเลย
ฝากได้เลย
ก็เดี๋ยวปีนี้ก็เดี๋ยวมีภาคพิเศษครับผมของ Cutie Pie นะครับผม
อืมไม่มีภาพวิเศษแน่นอน
ซีรีส์เหรอ
ซีรีส์
ซีรีส์ครับ
ภาคพิเศษ
นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า
อืม
story จะเป็นยังไง
อืม
ครับผมแล้วก็เพิ่งผ่านคอนเสิร์ตมาด้วยก็สามารถดูบรรยากาศย้อนหลังได้ตาม
ยังมี
แฮชแท็ก Twitter ดีเอ็มดี
แฮชแท็กครับ
Land Concert นะครับผมก็เป็นโชว์ยิ่งใหญ่ส่วนอลังการของดูมันดิสิบสามคนมากๆ
อืม อืม
โอเคค่ะก็ฝากผลงานของ
โอเค ได้เลย
ขอบคุณทั้งคู่มากนะ
ทั้งสองคนด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
ไม่ขอบคุณ
ขอบคุณ
เลย
มากครับ
มาก
น่ารักมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากทุกคนนะครับ
แต่ว่าก่อนจะจากกันจะมีคำถามสุดท้ายก่อนปิดรายการเดี๋ยวให้ทั้งสองคนตอบหนึ่งสองสามถ้าหนูรับพี่จะรักปะ
ใช่ถามพร้อม
ไม่
เออ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเขาเตรียมกันมาหรือเปล่าใช่ไหม
<laughs>
เตรียมแน่นอน
เมื่อเขามองตากันแล้วก็พูดพร้อมกันเลยอ่ะ
เตรียมแน่นอน ไม่แค่อยากเห็นไง
เอางี้งั้นงั้นเดี๋ยวให้นุนิวพูดกับซี
เอางี้ปะ อันหนึ่งเหยียบตาเหยียบตีน
คนเดียว เออ
โอ้รัก
เป็นนูนิวอ่ะทีนี้ไม่เป็นพวกเราถามแล้วเป็นนูนิวถามพี่ซี
เป็นนุนิวถาม
ว้าว
ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ
รัก
อ้า
เห็นไหม
ทำไมมันมีสองมาตรฐานขนาดนี้วะ
เออเออมันแบบเมื่อกี้นี้ไม่รักเราแต่ว่าพวกเรารักทั้งสองคนนะคะ
ครับ
แกฉันฉันไม่เคยเสียอาการขนาดนี้ก่อน
อ่ะขอบคุณทั้งสองคนมากมากค่ะเดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะคะ
น่ารักมาก
ขอให้เปรี้ยงๆ
นะคะ
เลย
ครับ
อ่าขอบคุณค่ะแล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะคะ
สาธุ
YouTube ก็ Natty Dream นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีแฟนเพจ Facebook นะคะก้อยเป็นมักนัตตี้เป็นมักดรีมค่ะ
ค่ะเจอกัน
ตอนนี้มี TikTok ด้วยนะจ๊ะทุกคนโอเค
โอเคเจอกันเทปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ฝากด้วยครับบ๊ายบาย
ดีมาก <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะซีนุนิวนะครับผมเฮ้ยแค่คือรู้ทั้งรู้ว่าเตรียมแต่เราก็ยังใจไม่ดีเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ feel เหมือนลูกจะเป็นลมจริงๆเลยอ่ะเหมือนนุนิวแบบโอ๊ย แบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยแกแบบใจไม่ดีแต่ลืมไปว่าเออลูกเตรียมนี่ว่าลูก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 แกล้งนี่นาก็บอกได้เลยว่า อี พี นี้ดีมากดีมากจริงๆสมบรรทัดฐานGoyNattyDream น่ารักมากแล้วก็คู่ซีนุนิวเป็นตัวของตัวเองมากเลยนะคลิปเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าเฮียคือเป็นตัวของตัวเองมากแล้วก็นุนิวคือแบบร่วมแผนการกับกลุ่มซิดก็คือแสดงตัวออกมาได้น่ารักมากคือแบบอ่อนอ้อนแกล้งเอาสำเร็จก็ไปง้อไปอ้อนอย่างเงี้ย โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะส่วนส่วนที่รักซีนุนิวทุกคนเนี่ยรักไม่ผิดคนจริงๆนะครับผมน่ารักมากจริงๆนะจ๊ะสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ตอมอด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วฝากช่องตอมอรีแอคช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผมไปแล้วอันยอง